แดเนียล รอสอายุ 28 ปีสามีที่เพิ่งแต่งงานใหม่หัวใจหล่อเหลาแบบเด็กหนุ่มที่ทำให้เขาดูอายุน้อยกว่าที่เป็นจริง เขาทำงานเป็นที่ปรึกษาการเงินกระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่กำลังดิ้นรนกับหนี้สินแคลวิชมออายุ 47 ปีแม่ของภรรยาเขาอย่ามาเกินทศวรรษแล้วยังคงน่ามองด้วยความสง่างามที่ไว้ทำให้ขัดเกลาแทนที่จะลดทอนเธอมั่นใจโลกิยะด้วยวิธีการที่ทำให้คนรู้สึกว่าถูกมองเห็นโดยเฉพาะผู้ชายและเมียมลิลูกสาวของแคลภรรยาของแดเนียลอายุ 26 ปีฉลาดสดใสไว้ใจได้เธอหลงรักสามีและล่ะ รักแม่เธอไม่รู้เลยว่าเธอกำลังจะถูกทรยศจากทั้งคู่ มันเริ่มต้นอย่างบริสุทธิ์หรืออย่างน้อยแดเนียลบอกตัวเองแบบนั้นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นเอมิลีขอให้แม่มาพักอยู่กับพวกเขา 2-3 สัปดาห์ขณะที่เธอทำงานดึกในเวรโรงพยาบาลลิเป็นพยาบาลมุ่งมั่นมักเหนื่อยล้าและแทบไม่กลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนั่นทำให้แดเนียลกับแคลร์อยู่ในบ้านเดียวกัน2คนที่ไม่ควรใช้เวลาด้วยกันมากขนาดนั้นคืนหนึ่งหลังอาหารเย็นแดเนียลยังคงอยู่ที่ครัวขณะที่แคลร์เทไวน์ให้ตัวเองเธอมองเขาด้วยรอยยิ้มจางๆคืนนี้เธอเงียบเหงาเหลือเกิน งานทำให้เธอเหนื่อยอีกแล้วเหรอเขาหัวเราะอย่างประ มาอะไรประมาณนั้นลูกค้าคิดว่าฉันเป็นเทพเจ้าแห่งปาฏิหาริย์ พวกเขาไม่เห็นว่าฉันตื่นตระหนกครึ่งหนึ่งของเวลา เธอเอียงคอมองเขาสแกนเขาด้วยสายตาที่รู้สึกใกล้ชิดเกินไปเธอทำให้ฉันนึกถึงพ่อสามีเธอตอนอายุเท่านี้เสมอและตามการยอมรับเสมอกลัวว่าจะล้มเหลวฉันไม่กลัวแดเนียลพูดอย่างรวดเร็วฉันแค่อยากทำดีต่อเอมิลีเธอก้าวเข้าใกล้กลิ่นน้ำล้อมล้อมรอบเขาและเธอก็ทำ เธอรักเธอมากกว่าที่จะพูดออกมาเสียอีก แต่แดเนียลมือเธอแตะแขนเขาเธอต้องรักตัวเองบ้างด้วยการสัมผัสนั้นสั้นผ่านพ้นไปแต่จุดประกายบางอย่างที่ประมาทในตัวเขาความเหงาของคืนที่ไม่มีเอมิลีความกดดันวายทุกอย่างสมรู้ร่วมคิดนั่นคือคืนที่แดเนียลจูบ แม่ของภรรยาและมันไม่หยุดแค่นั้น สัปดาห์ผ่านไปเอมิลียังคงไม่รู้เรื่องแนวโน้มชู้รักเติบโตขึ้นด้วยความลับที่กล้าหาญโมเมนต์ที่ขโมยมาจากห้องนั่งเล่นขณะที่เอมิลีอาบน้ำชั้นบนคำกระซิบในครัวบ่ายวันหนึ่งเมื่อเอมิลีอยู่ที่โรงพยาบาลแดเนียลกับแคลร์ข้ามเส้นที่ไม่มีวันย้อนกลับพวกเขาบอกตัวเองว่านั่นคือความหลงใหลเคมีชะตาแต่ไม่ใช่มันคือการทรยศและการทรยศมักทิ้งร่องรอยเอมิลีไม่สงสัยในตอนแรกแต่ความสงสัยเติบโตเหมือนรอยร้าวที่กระจายในกระจกเงียบๆแล้วจู่ๆก็ทุกคนแห่งเธอสังเกตโทรศัพท์ของแดเนียลสว่างขึ้นดึกๆข้อความจากแม่เธอถามว่า ยังตื่นอยู่ไหมเธอสังเกตสามีกับแม่แลกเปลี่ยนสายตาที่นานเกินไปความเงียบที่หนักอึ้งเกินไป เช้าวันเสาร์ขณะพับผ้าเอมิลียกเสื้อเชิ้ตของแดเนียลมาดมกลิ่นหนึ่งติดอยู่น้ำหอมคุ้นเคยคุ้นเคยเกินไป เธอกระซิบกับตัวเองไม่มันเป็นไปไม่ได้แต่ความคิดนั้นฝังในใจเธอเหมือนเศษไม้เพื่อนสนิทมาริเซอร์สังเกตความตึงเครียดเธอเหม่อลอยทั้งสัปดาห์มีอะไรเหรอเอมิลีลังเลฉันคิดว่าแดเนียลอาจซ่อนอะไรบางอย่างแต่ไม่สมเหตุสมผลเขาไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นมาริเซอร์พูดบางครั้งคนที่เราไว้ใจมากที่สุดคือคนที่ทำให้เราตกใจระวังตัวด้วยอย่ามองข้ามสัญชาตญาณของเธอเอลิพยักหน้าแต่ข้างในเธอเกลียด ตัวเองที่คิดแบบนั้นการสงสัยสามีก็แย่พอแล้วการสงสัยแม่ตัวเองนึกไม่ถึงจนกระทั่งคืนที่ทุกอย่างแตกสลาย มันเป็นเย็นวันอังคารเวรของเอมิที่โรงพยาบาลควรจบเที่ยงคืนแต่เพื่อนร่วมงานเสนอรับผิดชอบชั่วโมงสุดท้ายสำหรับครั้งแรกเอมิตัดสินใจเซอร์ไพรส์สามีเธอขับรถกลับบ้านฮัมเพลงเบาๆซ้อมว่าจะโผล่เข้ากอดแดเนียลอย่างไรเขาจะดีใจแค่ไหนที่เห็นเธอกลับเร็วเธอจอดรถเดินเข้าบ้านเบาๆวางกระเป๋าห้องนั่งเล่นมืดครัวด้วยแต่ชั้นบนมีแสงเธอขึ้นบันไดหัวใจเต้นรัวด้วยความรักแต่ครึ่งทางเธอชะงักเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเสียงผู้ชายและผู้หญิงเสียงสามีเสียงหัวเราะของแม่ท้องเธอเย็นเยือกช้าๆเธอผลักประตูห้องนอน สิ่งที่เห็นจะไม่ในความทรงจำตลอดกาลแดเนียลเปลือยกายแคลเปลือยกายพันกันในเตียงสมรสของเธอ ชั่วขณะโลกหยุดนิ่งไม่เอมลี่กระซิบใจสลายแดเนียลกับแคลกระเด้งจากกันหน้าบิดเบี้ยวด้วยความสยดสยองเอมลี่ชานี่ไม่ใช่แดเนียลพูดตะกุกตะกักไม่ได้โปรดฟังแคลอ้อนวอนแต่เสียงกรีดร้องของเอมลี่กลบทุกอย่างพวกแกทำได้ยังไงทั้งคู่นอนในเตียงฉันมือเธอสั่นรุนแรงลมหายใจหอบที่เธอเซถอยหลังราวกับอากาศเป็นพิษสามีฉันแม่ฉันเองน้ำตาเบลอตาความโกรธเดือดพล่านเป็นอันตรายเธอคว้าดวงโคมจากโต๊ะข้างเตียงโยนใส่กำแพงเสียงแตกดังก้องบ้านเหมือนฟ้าร้องแดเนียลกระโดดจากเตียงเอื้อมมือหาเธอ เอมลี่ได้โปรดมันผิดพลาด มันเกิดขึ้นเองฉันสาบานเธอผลักเขาออกเล็บขูดอกลักไก่อย่าแตะฉันอย่าพูดกับฉันพวกแกน่ารังเกียจ แคลคลานหาผ้าปูเกาะมันไว้ที่อกหน้าซีดแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจปิดปากเสียงกรีดร้องของเอมลี่ดิบจนไม่เหมือนมนุษย์อย่าเอ่ยชื่อฉันอีก เธอตายสำหรับฉันแล้วทั้งคู่ตายสำหรับฉันเธอวิ่งออกจากห้องลงบันไดออกสู่กลางคืนด้านหลังแดเนียลล้มลงบนเตียงฝังหน้าลงมือแคลนั่งสั่นคำพูดลูกสาวกรีดลึกกว่ามีดกับไม่มีใครรู้ว่าเอมลี่จะทำอะไรต่อแต่การทรยศมีผลตามมาและบางครั้งการทรยศนำไปสู่อาชญากรรมคืนนั้นเอมลี่ขับรถไร้จุดหมายน้ำตาไหลพรากจิตใจวงเวียนระหว่างความเศร้าและโกรธเธอนึกถึงปีที่ให้แดเนียลคอ ความไว้วางใจที่วางไว้กับแม่ทั้งหมดแตกสลายในชั่วขณะเดียว เมื่อเธอจอดรถข้างทางร้างเธอเกาะพวงมาลัยจนข้อนิ้วขาวพวกมันต้องชดใช้เธอกระซิบสู่ความมืดพระเจ้าช่วยฉันพวกมันต้องชดใช้ในคำสาบานนั้นเมล็ดพันธุ์ถูกปลูกมันจะเติบโตเป็นบางอย่างที่รุนแรงไม่ย้อนกลับด้วยเวทีถูกจัดไว้แล้วสำหรับการทรยศสำหรับการแก้แค้นสำหรับอาชญากรรมเอมลีไม่นอนคืนนั้นเธอไม่แม้แต่พยายามเธอขับรถวนรอบเมืองจนรุ่งสางแตกแสงจางและโหดร้ายเหนือขอบฟ้าโลกดูต่างไปชัดเจนโหดร้ายกว่าถนนผู้คนแม้เงาสะท้อนตัวเองในกระจก มองหลังทุกอย่างถูกสัมผัสด้วยการทรยศเมื่อเธอกลับบ้านในที่สุดแดเนียลรออยู่เขานั่งบนโซฟาสีสะก้มมือกุมตาแดงก่ำจากน้ำตาหรือความเหนื่อยล้าแคลไปแล้วบางทีซ่อนตัวด้วยความละอายหรือขี้ขลาดเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับลูกสาวอีก เอมลี่ไม่พูดในตอนแรกเธอยืนที่ประตูมองเขาเขามองขึ้นริมฝีปากอ้าอยากอธิบายมันได้โปรดฉันขอโทษมากฉันไม่เคยตั้งใจทำร้ายเธอมันแค่หยุดเสียงเธอแหบแห้งเย็นชาฉันไม่ต้องการข้อแก้ตัวฉันต้องการความจริงนานแค่ไหนแดเนียลกลืนน้ำลายลำคอบบิง 2-3 เดือนคำพูดนั้นกรีดเธอลึกกว่าที่คาดเธอเซถอยเกาะกรอบประตูเพื่อทรงตัว 2-3 เดือนนั่นหมายถึงวันหยุดอาหารค่ำครอบครัวสายตาที่ขโมยกันตรงหน้าเธอและแกคิดว่าฉันจะไม่รู้เธอขู่เขาลุกขึ้นเอื้อมมือหาเธอฉันจะยุติมัน ฉันสาบานในเมออีฉันรักเธอ มันผิดพลาดเธอตบมือเขาออกตาเพลิงลุกผิดพลาดคือลืมวันครบรอบผิดพลาดคือลืมปิดเตาสิ่งที่แกทำคือการเลือกครั้งแล้วครั้งเล่าน้ำตาคลอในตาเขาฉันไม่อยากเสียเธอ เสียงหัวเราะเธอขมขื่นคมเหมือนแก้วแกเสียฉันไปแล้ว เธอหันหลังพุ่งขึ้นบันไดเธอแพ็คกระเป๋ายัดเสื้อผ้าด้วยมือสั่นเธอไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่รู้ว่าไม่สามารถอยู่ได้ไม่ในบ้านนั้นไม่กับเขาเมื่อเธอลงมาแดนเยลยืนขวางทางในโถงได้โปรดอย่าไปเราซ่อมมันได้บำบัดอะไรก็ได้ที่เธอต้องการเสียงเธอสูงขึ้นสั่นด้วยความเดือดหลีกทางชั่วขณะเธอคิดว่าเขาอาจจับเธอไว้ด้วยกำลังแต่บางอย่างในตาเธอทำให้เขาก้าวถอยเธอผลักผ่านเขาน้ำหนักกระเป๋าหนักในมือและกระแทกประตูหลังเธออยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของมาริเซอร์ 2-3 วันถัดมาเธอไม่บอกเพื่อนทุกอย่างอย่างน้อยยังไม่เอ็ม อริเซอร์ไม่กดดันแต่เธอเห็นพายุในตามคืนนอนไม่หลับการร้องไห้กระทันหันคืนหนึ่งมาริเซอร์ถามในที่สุดเกิดอะไรขึ้น เอมลีลังเลแล้วกระซิบแดเนียลกับแม่ฉันมาริเซอร์ชะงักปากอ้ากว้างอะไรพวกเขาชู้รักมาหลายเดือน ฉันจับได้ในเตียงฉันมือมาริเซอร์ปิดปากโลพระเจ้าความเงียบย่าอมลีมองมือตัวเองบิดในตักฉันรู้สึกว่าชีวิตทั้งชีวิตเป็นเรื่องโกหก ผู้ชายที่ฉันแต่งงานผู้หญิงที่เลี้ยงฉันพวกเขาทำลายทุกอย่างมาริเซอร์แตะแขนเธอเบาๆเธอไม่ต้องผ่านมันคนเดียวอะไรที่เธอตัดสินใจ ฉันจะอยู่ตรงนี้แต่จิตใจเอมวิ่งไปในทิศทางที่เธอไม่กล้าพูดออกเธอไม่ต้องการความสบายใจเธอต้องการความยุติธรรมเธอต้องการให้ พวกเขาทรมานแดเนียลพยายามโทรหลายสิบครั้งเอ็มเมินทุกคนเขาส่งข้อความขอโทษได้โปรดสารภาพรักเธอลบหมดแค่ติดต่อด้วยอีเมลและข้อความเสียงเต็มไปด้วยความผิดและเสียใจเอ็มบล็อกเธอแต่การเมินไม่พอแต่ละวันความโกรธยิ่งโตเธอจินตนาการพวกเขาอยู่ด้วยกันหัวเราะลับหลังเธอกระซิบในเงาความคิดนั้นทำให้อกเธอตีบจนหายใจแทบไม่ออก คืนหนึ่งคนเดียวในอพาร์ตเมนต์มาริซึมลีเปิดแล็ปท็อปและเริ่มค้นหาบทความเรื่องการทรยศเรื่องแก้แค้นทางกฎหมายทางผิดกฎหมายเธออ่านดึกดื่นตาแดงก่ำจิตใจหมกมุ่นเช้าถัดมาเธอตัดสินใจเธอจะไม่แค่จับไปเธอจะทำลายพวกเขาแผนของเธอเริ่มเล็กๆเธอกลับบ้านตอนแดเนียลทำงานและแคลร์ไม่อยู่เธอยังมีกุญแจและเข้าไปเธอเดินผ่านแต่ละห้องช้าๆดูดซับชีวิตที่ควรเป็นของเธอรูปถ่ายบนผนังอัลบั้มงานแต่งบนชั้นเธอรู้สึกคลื่นไส้ในห้องนอนผ้าปูเปลี่ยนแล้วเตียงเรียบร้อยแต่เอมลี่มองมันเป็นที่เกิดเหตุอาชญากรรมมลท นินตลอดการเธอเปิดลิ้นชักโต๊ะแดเนียลพบใบเสร็จธนาคารสัญญาไฟล์ลูกค้าเธอถ่ายรูปทุกอย่างเธอรู้ว่าบริษัทของแดเนียลมีกฎจรรยาบรรณเข้มงวดถ้ามีเค้าลางความไม่เหมาะสมมันจะทำลายเขา ถัดมาเธอขับรถไปบ้านแม่เธอนั่งในรถข้ามถนนมองแคลร์เคลื่อนไหวข้างในรถน้ำต้นไม้จิบไวน์โทรศัพท์เธอดูปกติไม่สะทกสะท้านความโกรธเดือดเนมเธอเริ่มตามเธอไปซูเปอร์มาร์เก็ตสตูดิโอคาเฟ่ที่เจอเพื่อนเอมมี่มองจากที่ซ่อนบันทึกทุกอย่างเธอยังไม่แน่ใจว่าจะใช้อย่างไรแต่รู้ว่าจะใช้วันกลายเป็นสัปดาห์แดเนียลตื่นตระหนกเขาทิ้งข้อความว่าหลับไม่ลงกำลังแตกสลายโดยไม่มีเธอข้อความเสียงหนึ่งเสียงแตกและฉันจะทำอะไรก็ได้ได้โปรดคุยกับฉันแค่ส่งจดหมายมือเขียนขออภัยมันฉีกครึ่งโดยไม่ดีซี ต่อยิ่งโกรธยิ่งชัดเจนเธอไม่ต้องการคืนดีเธอต้องการแก้แค้นที่จะแผลเป็นลึกเท่าที่พวกเขาทำกับเธอ แต่ความโกรธเป็นผู้นำที่อันตรายมันกระซิบที่หูเดนเธอไปขอบที่ไม่เคยคิดคืนหนึ่งเมอริเซอร์พบเธอนั่งที่โต๊ะครัวมองสมุดโน้ตเต็มไปด้วยรอยขีดขีดชื่อวันที่ตัวเลขนี่เธอพูดเบาๆเธอกำลังทำอะไร ลีมองขึ้นตาเปล่งประกายฉันกำลังเอาควบคุมคืนพวกเขาฉกทุกอย่างจากฉันฉันจะไม่ให้พวกเขาหลุดรอดโดยไม่ถูกลงโทษเมอริเซอร์ขมวดคิ้วเอมิลีฉันกังวล เธอทำให้ฉันกลัว เธอกำลังวางแผนอะไรแน่ลีปิดสมุดเสียงสงบแต่เย็นเยือกเธอไม่อยากรู้สัปดาห์ถัดมาได้ลงมือครั้งแรกเธอส่งสำเนาไฟล์ธนาคารของแดเนียลไปบริษัทแบบไม่ระบุชื่อชี้ให้เห็นธุรกรรมที่อาจตีความผิดเธอไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่แต่จะจุดความสงสัยถัดมาเธอส่งรูปแคลร์กับแดเนียลด้วยกันไปญาติลูกพี่ลูกน้องป้าคนที่จะกระซิบและตัดสินเธอไม่ใส่คำอธิบายแค่หลักฐานการกระซิบแพร่กระจายเหมือนไฟป่า แดเนียลโทรมาอีกโกรธคราวนี้เธอทำบ้าอะไรงานฉันเสี่ยงครอบครัวเรากำลังหันหลังให้ครอบครัวเราเสียงเอมิลีหยดพิษแกทำลายครอบครัวเราตอนที่แกแต่เธอเอมิลีหยุด เธอไปไกลเกินเธอวางสายก่อนเขาจะพูดจบแต่ยังไม่พอยังไม่เอมิลีโกรธกลืนกินเธอเธอเริ่มฝันถึงสิ่งมืดมิดภาพแดเนียลกับแคลร์ถูกทำลายอับอายแม้เจ็บเธอพยายามสลัดแต่ติดค้างคืนหนึ่งขณะนอนไม่หลับเธอกระซิบสู่ความมืดบางทีฉันควรจบพวกมันความคิดนั้นตกใจเธอแต่ก็ตื่นเต้นมันครั้งแรกที่เธอยอมรับสิ่งที่เธอต้องการจริงๆและเมื่อความคิดหยั่งรากมันโตขึ้น แดเนียลกับแคลร์ระหว่างนั้นกำลังแตกสลายเขาเผชิญการตรวจสอบภายในที่ทำงานเธอสูญเสียเพื่อนเพราะข่าวลือพวกเขาทะเลาะกันตลอดโทษกันนี่ความผิดแกแดเนียลตวาดเย็นวันหนึ่งแกบอกว่าเธอจะไม่รู้เธอเป็นลูกฉันเธอตวาดกลับแกคิดว่าฉันรู้ว่าเธอจะกลับบ้านคืนนั้น แกคิดว่าฉันต้องการแบบนี้แกยั่วยุฉันแกไม่ได้ต่อต้านซะหน่อยเสียงพวกเขาดังก้องบ้านว่างเปล่าทั้งคู่รู้ลึกๆว่าคือผีสิงที่หลอกหลอนดึงเชือกแต่เอมิลีไม่พอใจการดูพวกเขารู้สึกอึดอัดไม่พอเธอต้องการความสิ้นสุดสิ่งที่ไม่ย้อนกลับ พอเริ่มค้นคว้าพิษอุบัติเหตุวิธีที่ทิ้งร่องรอยน้อยพื้นหลังพยาบาลให้ข้อได้เปรียบอันตรายเธอรู้ว่าอะไรได้ผลอะไรไม่ได้อะไรปลอมเป็นสาเหตุธรรมชาติทุกคืนเธอวางแผนทุกวันเธอแสร้งทำเป็นปกติกับเมอริเซอร์กับเพื่อนร่วมงานเธอสวมหน้ากากฟื้นตัวเปราะบางแต่ใต้พายุโหมกระหน่ำยิ่งกว่าเธอกระซิบกับตัวเองซ้ำๆราวคาถาพวกมันต้องชดใช้ พวกทั้งคู่ต้องชดใช้และขณะที่สัปดาห์กลายเป็นเดือนแผนของเอ็มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นสิ่งที่ไร้กาจเส้นแบ่งระหว่างการทรยศกับอาชญากรรมกำลังจะหายไป เอมิลีวางแผนวันสุดท้ายด้วยความอดทนที่มาจากคืนยาวนานโดยไร้นอนและจิตใจที่คมกริบด้วยความเจ็บปวดเธอใช้เดือนในการแกะชิ้นส่วนที่ต้องการการกระซิบที่หลุดลอกเพื่อนและครอบครัวจากข้างคล้ายการร้องเรียนไม่ระบุชื่อที่ทำให้แดเนียลถูกตรวจสอบที่งานรูปถ่ายและโน้ตที่ทำให้โลกกระซิบและชี้เธอยังใช้ชั่วโมงนับไม่ถ้วนพลิกความคิดที่ไม่เคยอยากเป็นคนที่สามารถพรากชีวิตความคิดนั้นมาถึงเหมือนคลื่นหลีกเลี่ยงไม่ได้และน่ากลัวและเธอปล่อยให้มันซัดท่วมจนกลายเป็นความหิวที่ปฏิเสธไม่ได้เธอไม่ได้เมามายด้วยจินตนาการแห่งเกียร์ รติยศการแก้แค้นเธอเข้าใจมันไม่ใช่เส้นตรงสะอาดมันคืองานช้าๆชุ่มเลือดที่เปื้อนทุกอย่างที่สัมผัสเธอต้องการยุติแหล่งกำเนิดความพินาศของเธอจุดจบที่เด็ดขาดไม่ย้อนกลับและในนั้นโดยปริศนาเธอพบความชัดเจนถ้าคนจะเชื่อในอุบัติเหตุและโชคร้ายเธอจะเขียนเรื่องหนึ่งที่ดูน่าเชื่อสำหรับทุกคนยกเว้นเธอไม่ด้วยคู่มือหรือคำสั่งละเอียดเธอไม่สนใจบทเรียนแต่ด้วยเครื่องมือทื่อๆที่ชีวิตบางครั้งมอบให้โอกาสความใกล้ชิดและชั่วขณะ แผนไม่ต้องการความรุนแรงในตอนแรกมันต้องการจุดอ่อนมนุษย์เล็กน้อยเธอเพาะปลูกมันความเย่อหยิ่งของแคลร์ความผิดของแดนเยอะความประมาทร่วมกันหลังเดือนแห่งความละอายเธอใช้ข้อความและการหลอกล่อดึงพวกเขามาที่พื้นที่เดียวกันนั่นคือชัยชนะแรกคาเฟ่ริมทะเลสาบวันธรรมดาเมื่อถนนเงียบเธอส่งข้อความถึงแคลร์เพื่อนเก่ามาเมืองกำลังจะตายเธอช่วยไปขออภัยไหมมันคือโกหกข้อความจริงสำหรับแดนเยลเจอแคลร์ที่คาเฟ่เที่ยงเธอเขียนราวกับเธอยังเป็นดาวบริวารยังเป็นคนจัดวงโคจรการแต่งเรื่องหยุมเหยิงแต่เป็นหยุมเห หญิงที่สร้างความหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อวันนั้นมาถึงท้องฟ้าเป็นความเจ็บปวดของเมฆต่ำสีเทาจืดชืดที่ทำให้ขอบนุ่มและคนเคลื่อนไหวช้าลงเอมลี่มองพวกเขาจากรถบล็อกถัดไปมือสั่นแต่หน้าแข็งแคลมาถึงก่อนผมเพอร์เฟกผ้าพันคอหรูหราเกินวันอังคารเธอเดินด้วยกระเป๋าเป้เล็กและเครื่องดื่มในมือเดินเล่นราวกับโลกยังเป็นของเธอที่จะบัญชาแดเนียลจอดรถตามหลังไม่กี่นาทีความกังวลปรากฏชัดในความลังเลก่อนปลดล็อกประตูเขาเห็นแคลร์และชั่วพริบตาเคมีเก่าประกายผิดพลาดที่ผิดบาปจุดติดเหมือนไม้ขีดกับฟืนคอมตีบเธอทำให้พวกเขาต้องการการรวมตัวนี้เธอ ร้อยข้อความดันเวลาและตอนนี้พวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขานั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างมองทะเลสาบแคลร์หัวเราะอีกเบาๆฝึกฝนหัวเราะของคนพยายามยึดตัวเองคืนมือแดเนียลสั่นบนแก้วกาแฟไม่มองผ่านกระจกกรอบด้วยภายในคาเฟ่ภาพวาดของสิ่งที่เคยเป็นเธอเห็นว่าพวกเขากลับสู่ภาษาร่วมได้ง่ายแค่ไหนมุกตลกเล็กๆสายตาที่เคลื่อนไหวเหมือนรหัสสลับภาพนั้นทำให้เธอแข็งทำให้บางอย่างในตัวเธอเย็นและมั่นคง เธอสามารถจากไปตอนนั้นได้กลับบ้านและปล่อยให้ไฟช้าที่เธอจุดเผาพวกเขาด้วยไฟสังคมที่เธอเริ่มแล้วแต่เดือนแห่งการมองหน้าพวกเขากลางคืนการเล่นซ้ำการค้นพบครั้งแล้วครั้งเล่าวิธีที่เธอเปิดประตูห้องนอนและเห็นพวกเขาอยู่ตรงนั้นความแน่นอนทั้งหมดของเธอขาดวิ่นได้พรากตัวเลือกของการแก้แค้นห่างไกลเธอต้องการความสิ้นสุดเธอต้องการถือหลักฐานว่าพวกเขาไม่อาจซ่อมตัวเองไม่อาจกลับมาหาเธอด้วยน้ำตาและขอโทษและคำสัญญาว่างเปล่าของบำบัดเธอต้องการให้พวกเขาพบจุดจบที่ตรงกับจุดจบที่พวกเขาให้ชีวิตเธอโอกาสปรากฏง่ายกว่าที่คา ดักแคลหลังสูบบุหรี่ข้างนอกพูดผ่านๆว่าเธออยากเดินริมทะเลสาบเพื่อเคลียร์หัวแดนเยลที่พยายามรักษาความเหมาะสมยืนยันจะเดินด้วยพวกเขาออกจากคาเฟ่โดยไม่หันหลังเอมลี่ตามห่างๆเธอจอดรถเครื่องเดินเบาหายใจอากาศสีใสเคลื่อนขณะรอให้ร่างพวกเขาข้ามทางต้นไม้ที่เรียงริมน้ำทางนั้นเงียบผู้เดินเช้าตรู่ไม่กี่คนให้พื้นที่ราวกับพวกเขารู้สึกถึงความเปราะบางของฉากแคลกับแดนเยลเคลื่อนช้าๆวิธีที่คนเคลื่อนเมื่อแสดงโลกว่าทุกอย่างปกติในความจริงพวกเขาถูกทำลายไปแล้ว เธอสามารถเรียกใครสักคนมาเป็นพยานอนาคตเพื่อนที่จะให้การทีหลังว่าแคลร์ประมาทหรือ แดเนียลอ้อนวอนเธอสามารถวางกล้องบนม้านั่งและปล่อยให้โลกกลืนภาพแต่กลไกหลักฐานน่าเบื่อเธอต้องการความดิบเธอต้องการชั่วขณะที่การเลือกสิ้นสุดพวกเขาหักโค้งเล็กที่ทางเดินแคบลงเหนืออ่าวตื้นทะเลสาบซัดเบาๆกับโครงสร้างพื้นที่แคบลงเอมลี่จอดรถตัดเครื่องและมองจากกองอีรีพาชลีซ่อนวิวเธอเห็นโครงร่างผ้าพันคอของแคลร์กระพริบความอบอุ่นไหล่แดเนียลโน้มเข้าหาเธอด้วยถ้าอ้อนวอนแคลร์หัวเราะแล้วมองเร็วๆมีบางอย่างดูร้ายและเปราะบางในหน้าเธอมือแดเนียลเอื้อมแขนแคลร์พวกเขาใกล้พอ ที่เธอได้ยินเสียงกระซิบเป็นชุด พยางค์ส่วนตัวที่ทำให้หูเธอปวดเธอก้าวออกเดินไปหาพวกเขาริมทางเดินร่างกระทันหันโผล่จากสีเทาพวกเขามองเห็นและหันชั่วขณะโลกแขวนนิ่งเหมือนลมหายใจค้างเอลี่แคลร์พูดความประหลาดใจพับเป็นหน้าที่พยายามสำนึกผิดและตื่นตระหนกพร้อมกันเธอมาทำอะไรที่นี่แดเนียลถามพยายามอธิบายที่ไม่มีจุดเริ่ม เอมิลี่ไม่พูดนานวินาทีเธอซ้อมฉากนี้จนกลายเป็นเครื่องจักรแต่ความจริงคมกว่าริฮีแซเสมอคำที่ซ้อมดูเล็กและหยุมเหยิงเธอไม่ต้องการเถียงเธอต้องการจุดจบฉันมาดูว่าพวกแกบอกได้ไหมว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเธอพูดในที่สุดเสียงมั่นคงเธอมองทั้งคู่อ่านทุกกระตุกเหมือนแผนที่ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน ตาแคลประกายแต่เสียงเธอไหลเข้าข้อแก้ตัวมันไม่ควรจะแต่เอมิลี่ตัดพวกแกนอนในเตียงฉันเอมิลี่พูดแกไม่ได้นอนข้างฉัน แกนอนที่คืนของเราก่อตัวที่ชีวิตฉันเกิดรูปทรงแกเลือกเขาแดเนียลเปิดปากเราไอ ไม่เป็นไรเอลิพูด และคำง่ายนั้นหนักหน่วงจนทั้งคู่สะดุ้งฉันไม่ได้มาขอร้องเธอก้าวเข้าใกล้และแดเนียลสะดุ้งถอยราวกับความใกล้ชิดเผาฉันมาจบเรื่องนี้ แคลพยายามอ้อนครั้งสุดท้ายได้โปรดเราสามารถไม่เอ็มพูดพวกแกแก้เจ็บที่ทำไม่ได้สายตาเธอเลื่อนจากแคลไปแดเนียลและทั้งคู่ดูหดตัวใต้มันพวกแกแก้สิ่งที่ทำไม่ได้ แต่ฉันสามารถทำให้แน่ใจว่าพวกแกไม่ทำต่อแคลหัวเราะขมขื่นอ้อนเธอจะไม่ทำอะไรบ้าๆเธอทำไม่ได้คำว่าบ้าคือเหยื่อเกี่ยวสำหรับชั่วขณะแอมรู้สึกเด็กสาวเก่าที่เคยรักแม่ด้วยความรักเรียบง่ายลุกขึ้นขอเมตตาแต่เด็กสาวนั้นถูกทำลายเป็นรูปร่างใหม่การทะลวงไม่ใช่แค่พรากความไว้วางใจมันถอนเธอจากโลกที่รู้จักเธอก้าวไปข้าง หน้าจับข้อมือแคลร์การเคลื่อนไหวไม่ละเอียดหรืออึดอัดมันแม่นยำและจงใจครั้งแรกนับจากการค้นพบแคลร์ไม่ใช่คนบัญชาปล่อยแคลร์ขู่เสียงแค่เป็นเสียงที่ไม่ใช่ขอโทษหรืออ้อนเอ็มลึกกดแน่นขึ้นแดนเยลก้าวระหว่างพลิกมือราวกับแยกบางอย่างที่จะเดือดเอ็มเขาเริ่มเธอมองเขาราวคนแปลกหน้าที่ขโมยของล้ำค่าแกเลือกแล้วเธอพูดทั้งคู่เลือกแล้ว การเถียงสั้นเสียงสูงขึ้นเป็นยอดหักแคลอ้อนร้องให้เรียกเอมลีด้วยชื่อเก่าลูกสาวที่รักที่รักคำที่ควรนุ่มแต่ตอนนี้เหมือนแดเนียลพยายามเหตุผลอ้อนเตือนถึงคำสาบานและสัญญาแต่คำพูดเป็นน้ำต่อหินแห่งสิ่งที่เอมลีตั้งใจสิ่งที่เกิดถัดมาเป็นชุดการเคลื่อนไหวที่เหมาะกับภัยพิบัติแคลสะดุดบางทีถูกดันด้วยการเถียงบางทีสะดุดส้นรองเท้าติดกระดานไม่เรียบเวลาอัดตัวเป็นลูกปัดแก้วที่กลิ้งและแตกเอมลีมองร่างแคลพุ่งไปข้างหน้าโค้งไร้กาดเล็กของมนุษย์ล้มต่อแรงโน้มถ่วงโลกส่งเสียงน่ากลัวเดียวเอ สียองกระแทกไม้ดังแหลมโน้ตสุดท้ายว่างเปล่าสำหรับชั่วขณะไร้ลมหายใจทุกอย่างไม่จริงอากาศค้างระหว่างพวกเขาราวฟิล์มแคลนอนบนกระดานตาเบิกปากก่อคำที่ไม่เคยเป็นเสียงเลือดพุ่งที่ขมับรอยช้ำเข้มบานที่กะโหลกกระทบขอบไม่เมตตา แดเนียลคุกเข่ากรีดชื่อแคลร์มือตีปัทนาเป็นแผนที่แห่งความตื่นตระหนกและสำนึกผิดดิบเป็นยืนนิ่งราวกับหัวใจโลกย้ายไปที่อื่นทิ้งเธอเป็นเปลือกหว่างอนาคตปิดราวประตูเธออยากวิ่งดึงตัวกลับสู่ความมืดปลอดภัยของการไม่เปิดเผยที่เธอรักษาหลายเดือนแต่บางส่วนของเธอบางทีส่วนที่ต้องการครอบครองจุดจบด้วยมือตัวเองไว้เธอที่นั่นคนวิ่งมาแล้วนักวิ่งที่ได้ยินการล้มคนเดินหมาคู่รักที่เดินไปน้ำใครสักคนหยิบโทรศัพท์นิ้วสั่นขณะกดแดเนียลกอดแคลกระซิบอ้อนโลกอื่นเปิดปิดระหว่างริมฝีปากทะเลสาบสะท้อนท้องฟ้า หาสีเทาเย็นชาเมื่อรถพยาบาลมาถึงมันเคลื่อนในประสิทธิภาพเชิงวิธีการของคนแปลกหน้าที่ยังไม่ถูกบาดเจ็บสู่การคำนวณส่วนตัวของชีวิตตรงหน้าพวกเขาทำงานด้วยมือเร็วมืออาชีพที่ทำให้ฉากดูคลินิกราวกับความตายสามารถบรรจุและส่งได้พารามีดิกถามคำถามตำรวจมาถึงเสียงมั่นคงบันทึกที่ทำได้คำให้การถูกถามด้วยเสียงอ้อแอและน้ำตาคนชี้นักวิ่งบอกว่าเห็นรถตำรวจคนเดินหมาจำ3คนใกล้ทางเดินรายละเอียดเล็กๆสะสมเหมือนหลักฐานการมีอยู่ของเอมิลีการเถียงการล้ม เอมิลีบอกตัวเองว่าเธอทำเพื่อหยุดวงจรในความวุ่นวายอย่างเป็นทางการเธอตอบคำถามตำรวจด้วยน้ำเสียงเรียบจนเกือบหุ่นยนต์เธอให้ความสงบปลอมของคนที่ซ้อมความเศร้าเรากำลังเถียงกันเธอพูดเธอสะดุดตำรวจค้นหาหน้าเธอแล้วกันและกันสายตาเก่ากว่าพวกเราทุกคนนี้อาจจริงและอาจไม่ความเศร้าของแดเนียลทันทีและกลืนกินทั้งหมดเขาไม่สามารถปลอบหรือเหตุผลได้ฉันไม่เคยต้องการแบบนี้เขาพูดซ้ำๆฉันไม่เคยต้องการอะไรแบบนี้เขากุมมือแคลร์ ราวกับเกาะเธออาจคืนสิ่งที่แตกการมาของแพทย์ตรวจศพเป็นเครื่องหมายวรรคตอนเย็นชาพวกเขาย้ายร่างแคลร์อย่างระมัดระวังปิดสิ่งที่เปิดเผยตำรวจปิดกั้นพื้นที่คำถามเพิ่มพูนพวกเขาถามคำให้การเอมิลีมากกว่าหนึ่งครั้งถามแดเนียลด้วยเอมิลีพบตัวเองถูกถามคำถามเดียวกันด้วยน้ำเสียงต่างแต่ละครั้งเธอตอบด้วยข้อเท็จจริงเครื่องจักรเธอบอกเรื่องการเถียงการสะดุดของแคลร์ความตื่นตระหนกเธอไม่รู้สึกถึงความพึงพอใจอันชอบธรรมที่คาดแทนนั้นเธอรู้สึกเหนื่อยล้าน้อยใหญ่เกาะกระดูกราวกับการกระทำพราก บางอย่างสำคัญที่เธอระบุไม่ได้ ในชั่วโมงถัดมาการกระซิบกลายเป็นการสอบสวนข่าวที่กระหายเรื่องราวเอารูปโครงร่างดิบและทาสีด้วยข่าวลือชู้รักผิดกฎหมายนำไปสู่ความตายอันน่าเศร้าลูกสาวเผชิญคู่ชู้ครอบครัวแตกสลายนักข่าวมาที่บ้านหน้าเปี่ยมความกระหายสว่างเหมือนนกแร้งในสู่สดใสมาริเซอร์กอดในขณะกล้องแฟลชคำถามที่ประตูบ้านคำถามที่เธอผลักด้วยมือที่รู้สึกแปลกแยกคนโทรศัพท์เต็มไปด้วยข้อความแสดงความเสียใจและใต้ดูบางอย่างคมกว่าส่วนของสังคมที่รักเห็นคนบาปถูกลงโทษตำรวจละเอียดพวกเขาถามถึงแรงจูงใจคำขู่ก่อนหน้าสัญญาณว่านี่ถูกวางแอ ผลเอมลีตอบทุกครั้งว่าไม่ถูกวางแผนเธอบอกว่าเธอตามเพราะอยากเห็นพวกเขาด้วยกันข้อแก้ตัวอ่อนแอที่ฟังดูเหมือนสารภาพตำรวจอ่านระหว่างบรรทัดในใจแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนของการวางแผนก่อนไม่มีอาวุธไม่มีคำขู่ชัดไม่มีบันทึกสารภาพก่อนมีแค่คนเดียวที่ไปคุยกับพวกเขาที่มีอยู่ที่จุดล้ม ความเศร้าของแดเนียลหันกลับใส่เขาเริ่มพูดประโยคหักๆว่าสิ่งที่เขาอนุญาตและวิธีที่โลกจัดใหม่เป็นที่กล่าวหาเขาต้องการให้เอมิลีรับผิดชอบแต่ในนั้นเขายอมรับความจริงโหดร้ายเขาเป็นส่วนของการทรยศที่นำไปสู่สิ่งนี้ความผิดของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตกระตุกรายงานแพทย์ตรวจศพในที่สุดจะระบุความตายเป็นบาดเจ็บศีรษะร้ายแรงสอดคล้องกับการล้มจะมีการไต่สวนจะมีคำถามเรื่องความประมาทจะมีเรื่องยุ่งเหยิงของเรื่องอื้อฉาวรูปปล่อยญาติติดต่องานศพวางแผนศาลและหนังสือพิมพ์จะอ้างสิทธิ์เรื่องนี้ในวันถัดมาเลยเคลื่อ หน้าผ่านโลกเหมือนคนสวมผิวหนังยืมเธอไปงานศพเพราะเมืองคาดหวังเพราะรู้สึกน่าขยะแขยงถ้าไม่ไปเธอนั่งในม้านั่งมือพับรู้สึกทุกสายตาเหมือนไม่เธอมองแดเนียลผู้ที่หลุมศพเสียงดิบเล่าเรื่องแคลร์ที่อ่อนโยนและโหดร้ายเท่ากันการมองเขาเศร้ารู้สึกว่างเปล่าที่ประหลาดใจมีช่องว่างที่การแก้แค้นไม่อุดและซึ่งการแก้แค้นในขณะนั้นเธอตระหนักว่ามันขยายแทนที่จะปิด คนกระซิบนิยามพลิ้วไหวบนหน้าความเห็นอกเห็นใจสยองขวัญสงสัยอัยการเปิดการสอบสวนเอมลีนั่งสัมภาษณ์และชั่วโมงกับนักสืบที่แกะทุกคำขู่ของวันด้วยความแม่นยำศัลยกรรมเธอให้คำตอบเธอไม่ให้รายละเอียดเกินสิ่งที่เกิดเธอพบด้วยความตกใจตัวเองว่ากฎหมายอาจสนใจแรงจูงใจน้อยกว่าและสนใจตันกเย็นของเหตุและผลมากกว่าโดยปราศจากการกระทำรุนแรงชัดเจนคดีไม่ชัดความผิดมาถึงในทางที่เธอไม่ซ้อมไม่ใช่ความผิดศีลธรรมจากคำเทศนาแต่ความเศร้าส่วนตัวต่างหัวใจที่แพร่ใต้ซี่โครงและไม่ให้เธอหายใจ เธอพบตัวเองเล่นซ้ำรายละเอียดและ จินตนาการผลลัพธ์ต่างถ้าเธอจากไปก่อนถ้าเธอไม่ตามถ้าเธอเดินจากไปสิ่งที่อาจเกิดทำให้เธอแบนราวน้ำขึ้นลงแต่ละความเป็นไปได้ให้หลักฐานใหม่ของความผิดตัวเอง แดเนียลที่แตกและดิบเริ่มแตกในที่สาธารณะเขาดื่มมากเกินคืนและขอโทษทีหลังที่งานเขาทำผิดในประชุมตะโกนใส่เพื่อนร่วมงานกลายเป็นวัตถุแห่งความสงสารและดูถูกบริษัทที่เคยไว้วางใจตอนนี้กระซิบเรื่องการตัดสินและการพลาดครอบครัวแคลร์แตกยิ่งขึ้นขณะญาติเลือกข้างเมืองที่เคยชื่นชมสามีภรรยาสมบูรณ์แบบตอนนี้ลิ้มรสขมของเรื่องอื้อฉาวไม่รอเธอต้องการจุดจบนี้และยิ่งความสิ้นสุดที่เธอแสวงไม่นำเคอร์ตซิสที่จินตนาการโลกไม่ถูกทำให้ถูกต้องมันแค่ต่างมีเส้นเงียบระหว่างความยุติธรรมและการตอบโต้ที่เธอข้ามและพบตัว เองอีกฟากรู้สึกเหมือนก้าวสู่สภาพอากาศไม่คุ้น แล้วคืนหนึ่งขณะที่บ้านยังกลิ่นลิลลี่จางจากงานศพตำรวจมาที่ประตูพวกเขามีคำถามใหม่ใครสักคนพบเศษผ้าติดใต้ทางเดินที่แคลร์ล้มและหลับอยากทดสอบพวกเขาอยากคุยกับเอมลีอีกเรื่องที่เธอยืนคำถามแม่นยำน้ำเสียงระวังเธอตอบเธอบอกความจริงอย่างที่บอกเธอตามเธอเผชิญหน้าแคลร์สะดุดเธอไม่บอกว่าอะไรที่เธอรู้สึกตอนร่างแคลร์กระแทกกระดานหรือว่าอะไรที่เธอวางแผนก่อนพบกันเกินความปรารถนายุติชู้รักทนายและนักสืบพิจารณาคำให้การและรายละเอียดมันเดนบันทึกโทรศัพท์ฟุตเทจเฝ้าระวังจากคาเฟ่และช่างในตาช่างช้าของกอ ดหมายเดือนผ่านไประบบกฎหมายด้วยการ รอและคำนวณทั้งหมดเลือกดำเนินคดีเป็นอุบัติเหตุอันน่าเศร้าไม่มีปืนสูบบุหรี่ของการวางแผนก่อนมีแรงจูงใจเสมอมีแต่แรงจูงใจอย่างเดียวไม่สามารถตัดสินเธอได้เรื่องอื้อฉาวจางเป็นความทรงจำสำหรับเมืองส่วนใหญ่ชีวิตดื้อรั้นและอดทนคืบคลานไปข้างหน้าเอมลียังคงมีชีวิตด้วยความรู้ว่าสิ่งที่เธอทำบางคืนเธอตื่นและรู้สึกไม่ถึงเตียงใต้ตัว เธอเห็นหน้าคลาเออร์ตาเปล่งหัวเราะเร็วและเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ติดคอคือรสแห่งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้สิ้นหวัง บาดแผลที่เธอทำกับตัวเองอาจเป็นการขโมยที่โหดร้ายที่สุดเธอพรากจากตัวเองสิทธิ์กลับสู่คนที่เคยเป็นแดเนียลออกจากเมืองหลังจากนั้นขับเคลื่อนด้วยความกระสับกระส่ายที่รู้สึกเหมือนการชดใช้เขาเขียนจดหมายถึงไม่มีใครและบางครั้งถึงเอมลีจดหมายที่สะท้อนขอโทษและสารภาพแล้วเผาในถังโลหะเล็กในสวนหลังบ้านดึกๆคนถามว่าเขาจะกลับไหมบางคนบอกว่าการไถ่บาปเป็นไปได้อื่นๆบอกว่าความทรงจำเหี่ยวเป็นบางอย่างที่ปวดตลอดกาลทะเลสาบยังอยู่ทางเดินทนต่อฤดูกาลน้ำแข็งฤดูหนาวสาหร่ายฤดูใบไม้ผลิงานแต่งบนท่าคานสำหรับคู่อื่นที่ใหม่ณจินตนาการอดีตฝังในแผ่นไม้ชีวิตดื้อรั้นดำเนินงานเย็นชาต่อเนื่องเอมลีเรียนรู้ช้าเกินไปว่าการฆ่าไม่ให้จุดจบเรียบร้อยมันให้ผลตามมาที่แผลและกัดเซาะและจัดเรียงชีวิตใหม่สิ่งที่ต้องดูแลเหมือนบาดแผลที่ไม่เคยหายสนิทเธอทำจากแรงกระตุ้นมนุษย์ที่สุดความเจ็บและโลกตอบสนองแบบมนุษย์การสืบสวนการไว้ทุกข่าวหรือการกัดเซาะชื่อเสียงช้าๆไม่มีเคลนซิงของการให้อภัยมีแต่การบดในอกที่เธอรู้สึกบางอย่างเกาะความรับผิดชอบและความโดดเดี่ยวที่แกะโดยการตัดสินใจตัวเอง ในปีถัดมาเธอเก็บความทรงจำวันสีเทานั้นเหมือนของโบราณที่ไม่สามารถโชว์เธอเรียนรู้พูดอีกครั้ง โดยไม่สะดุ้งกับเสียงตัวเอง เธอเรียนรู้ทำงานนอนในห้องเงียบเป็นพักๆเปิดประตู โดยไม่ค้นหาการกล่าวหาเบื้องหลัง แต่เธอไม่เคยแสร้งว่าตัวเองบริสุทธิ์ ความจริงเป็นหินที่เธอถือในฝ่ามือกลวงเธอพบพวกเขานอนในเตียงเธอสาบานแก้แค้น เธอตามพวกเขาไปทะเลสาบและในที่สุดโลกเอียงและชีวิตหนึ่งสูญหายบางคืนยืนริมหน้าต่างเธอมองประกายน้ำไกลและนึกถึงวิธีที่โลกเคยเรียบง่ายเธอนึกถึงแคลร์กับแดเนียลและการเลือดดิบเฮงที่คลายพวกทะ งดหมดเธอต้องการยุติการทรยศและสำเร็จแต่ความสำเร็จไม่นำอิสระมันทำให้โลกแคบลงขอบฟ้าใกล้ขึ้นเธอชนะสิ่งที่ตั้งใจและพบว่าราคาสูงกว่าความพึงพอใจเล็กๆที่จินตนาการ มีจุดจบที่สมเหตุสมผลในหนังสือนิทานความยุติธรรมสะอาดคำสารภาพของวายร้ายชัยชนะของฮีโร่ชีวิตจริง เมื่อพับสู่เรื่องแต่งไม่มอบความเรียบร้อยแบบนั้นเสมอในที่สุดทุกอย่างกลายเป็นสมุดบัญชีใครรักใคร ใครโกหก ใครจ่าย เอมมี่บันทึกการสูญเสียและขีดชื่อที่เธอไม่ให้อภัยบันทึกสุดท้ายไม่ใช่ชัยชนะมันคือประโยคเขียนด้วยมือที่สั่นด้วยความเสียใจเธอแก้แค้นตัวเองและในนั้นเธอผนึกชะตาที่จะตามเธอสู่ทุกห้องที่เธอเข้าทะเลสาบเก็บความลับทางเดินจำเสียงล้มและคนถือเวอร์ชั่นต่างของความจริงในปากเหมือนเมล็ดบางคนบอกว่า เธอถูกลงโทษโดยโชคชะตาบางคนบอกว่าเธอถูกลงโทษโดยกฎหมายเมืองเล็กและเมตตาย่อยยิ่งกว่าเอมี่ที่เคยเชื่อในซ่อมแซมและการให้อภัยถือความทรงจำใกล้ชิดและคนเดียวในความเงียบหลังพายุเธอเรียนรู้สิ่งอันตรายและซื่อสัตย์ที่สุดของทั้งหมดว่าจุดจบของชีวิตหนึ่งไม่เคยตอบคำถามว่าสูญเสียอะไรได้เต็มที่ ขอบคุณที่ดูสมัครสมาชิกและกดไลค์วิดีโอนี้สำหรับวิดีโออาชญากรรมจริงเพิ่มเติมอย่าลืมแสดงความคิดและทฤษฎีในช่องคอมเมนต์ด้านล่างดูแลตัวเองและเจอกันในวิดีโอถัดไป